นี่นะคะวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ อยู่ที่เกาะจินโดนะคะ โซนบีชรีสอร์ทนั่นเองนะคะ ยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สวยงามมาก ตอนกลางคืนก็สวย ตอนเช้าก็สวย พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว ปิดไฟแล้ว ปิดไฟแล้วตอนนี้นะคะ ปิดไฟแล้ว ทางบริษัทปิดไฟแล้ว เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วไงคะ โอ้ เรายืนอยู่จนเขาดับไฟนะคะ พอดับไฟก็มืดเลยนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยๆ เป็นวันหยุดที่ได้ตื่นเช้าแล้วแบบรู้สึกสดชื่นจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าอากาศจะเย็นก็ตาม